ว้าว บอกเลยว่าคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะไพ่7ถ้วยคุณจะเจอโอกาสใหม่ๆเข้ามาสำหรับคุณในช่วงนี้มีโอกาสอะไรเข้ามารีบคว้าอย่าปล่อยผ่านไปนะคะสิ่งที่คุณตัดสินใจในช่วงนี้บอกเลยมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปในทางที่ดีขึ้นนะมาดูการเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องการงานการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆรวมถึงเรื่องความรักด้วยนะคะจะทำงานจะลุยอะไรรีบลุยรีบทำรีบจับเป็นช่วงโอกาสที่ดีสำหรับคุณนะคะความรักจะตัดสินใจจะเดินหน้าจะถอยหลังจะยังไงรีบตัดสินใจค่ะเพราะช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณที่จะตัดสินใจแบบชัดเจนหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะคะเงินงานความรักถือว่าดีมากๆรีบตัดสินใจและคว้าโอกาสนั้นนะคะจะเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับคุณตัดสินใจทำอะไรหนักแน่นและจะประสบความสำเร็จนะคะ มาดูใบที่3กันค่ะว้าว10ถ้วยมั่งคั่งร่ำรวยสมหวังค่ะทำงานธุรกิจประสบความสำเร็จความรักปรับเปลี่ยนเริ่มหน้าเดินใหม่เจอคนที่ดีการงานจะแก้ไขตัดสินใจอะไรจะหมดหนี้หมดสินค่ะสำหรับใครผ่านมาแล้วชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้าค่ะ